ผมมีข่าวดีจะบอกนะฮะ ตอนนี้ผมเล่น Facebook ไปแล้ว ไม่ได้มีแค่ YouTube ให้อัพคลิปอย่างเดียวแล้วนะ ทุกคนสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามพูดคุยเพื่อรับข่าวสารต่างๆ ที่จะอัพในแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะฮะ โดยเข้าไปที่หน้า Facebook ของทุกคน จากนั้นไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์ไปว่า MR.B เว้นวรรค ที เอช เสร็จแล้วกดเข้าไปเลย ก็จะเห็นเพจของผมขึ้นมาแบบนี้ แต่ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ด้วยล่ะ แล้วเจอกัน ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MR.B อีกเช่นเคย ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู ห้า วิวัฒนาการของมนุษย์ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน อดีตแล้วนะครับ นอกจากทำให้นักมนุษยวิทยาทราบความเป็นมาของบรรพบุรุษมนุษย์ในอดีตแล้ว ยังทำให้สามารถอธิบายถึงความเป็นอยู่ และการดำรงชีวิตของมนุษย์ในแต่ละยุคได้อีกด้วย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามนุษย์แต่ละยุคนั้นเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไง โดยสามารถแบ่งออกเป็นยุคที่สำคัญดังต่อไปนี้นะฮะ หนึ่ง โปกอนซูนและสำหรับช่วงแรกเริ่มของวิวัฒนาการจากลิงตัวใหญ่ขนดกไม่มีหางและเดินหลังค่อมนะครับ และใครจะไปเชื่อล่ะครับว่ามันจะกลายมาเดินตัวตรงมีขนน้อย แถมสมองเริ่มใหญ่ขึ้นอีกต่างหาก โดยในยุคตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปีก่อนนะครับ เป็นยุคที่มนุษย์ยังมีร่างกายเป็นลิง หรือโปกอนซูน คือลิงไม่มีหางมีขนดก แต่ก็สามารถยืนลำตัวตรงได้บ้างแล้ว ก็อย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละครับ สอง Homo habilis เชื่อกันว่ามนุษย์ชนิดนี้นะครับกลายมาเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในปัจจุบัน และนักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของมนุษย์ชนิดนี้ที่บริเวณภาคตะวันออกของแอฟริกา ที่มีอายุประมาณ สองถึงสี่ ล้านปี โดยมีหน้าตาก็อย่างที่เราเห็นนี่เลยครับมีฟันที่แสดงเห็นว่าต้องกินสัตว์เป็นอาหารแน่นอน จึงจัดเป็นผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์ชนิดนี้เนี่ยอาจจะยังมีขนแบบลิงอยู่ตามตัว และอย่างไรก็ตามแต่นะฮะมนุษย์ชนิดนี้ก็ยังเป็นมนุษย์พวกแรกที่รู้จักการใช้หินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือหรือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตของพวกเขา สาม Homo erectus และสำหรับมนุษย์ชนิดนี้นะครับเป็นสปีชีส์ของมนุษย์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ที่มีชีวิตอยู่เกือบทั้งสมัยไพลสโตซีน โดยมีหลักฐานพบซากดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่ที่สุดประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านปีก่อน โดยนักวิชาการยังไม่มีมติร่วมกันเกี่ยวกับการจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับสกุลของบรรพบุรุษ และเกี่ยวกับสกุลของลูกหลานในมนุษย์ยุคนี้ แต่โดยรวมแล้วนะครับมนุษย์ยุคนี้เนี่ยจะมีใบหน้าที่ตรงเหมือนกับมนุษย์ยุคใหม่แล้ว มีขากรรไกรและฟันที่แข็งแรง โดยขากรรไกรนั้นจะเริ่มหดสั้นกว่าในมนุษย์ยุคแรกๆ สี่ มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและสำหรับมนุษย์ในยุคนี้นะครับเป็นมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะฮะ โดยค้นพบซากครั้งแรกเมื่อราว หนึ่งร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว ในหุบเขาเนอันเดอร์ ใกล้เมืองดิสเซลลอร์ทางตอนเหนือของเยอรมนีนะครับ โดยคนงานในเมืองนั้นขุดค้นพบกระดูกโบราณ ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าเป็นกระดูกของหมี และเขาก็ได้ส่งกระดูกนั้นแก่นักธรรมชาติวิทยา เมื่อได้ทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วจึงพบว่ากระดูกชิ้นนั้นเป็นกระดูกของมนุษย์ดึกดำบรรพ์ชนิดใหม่จึงให้ชื่อว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเพื่อเป็นเกียรติแก่หุบเขาของสถานที่ที่ค้นพบนั่นเองซึ่งโดยรวมแล้วนะครับนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยมีรูปร่างกำยำล่ำสันแข็งแรงรวมไปถึงมีภูมิคุ้มกันโรคที่ดีกว่ามนุษย์ในปัจจุบันอีกต่างหากแต่มีระดับปัญญาที่ต่ำกว่ามากและด้วยเหตุผลนี้นี่เองแหละครับอาจจะเป็นสาเหตุหลักที่เชื่อว่าทำให้มนุษย์ในยุคนี้สูญพันธุ์ก็เป็นได้แต่พวกเขาก็รู้จักการใช้ไฟล่าสัตว์รู้จักประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆโดยใช้หินซึ่งคนที่ตายแล้วก็จะถูกนำไปฝังพร้อมกับช่อดอกไม้รวมไปถึงมนุษย์พวกนี้ยังรู้จักหาที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นในถ้ำหุบเขาหรือที่ราบโดยพบกระจายในบริเวณต่างๆตั้งแต่ยุโรปตะวันออกกลางแอฟริกาไปจนถึงประเทศจีนนะฮะ ห้า มนุษย์โคมายองและสำหรับมนุษย์โคมายองนะครับจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับมนุษย์ปัจจุบันมากโดยมีกะโหลกศีรษะโค้งมนมากขึ้นขากรรไกรหดสั้นลงกว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลมากและมีแก้มนูนเด่นชัดขึ้นกว่าแม้มนุษย์ชนิดนี้นะครับจะมีใบหน้าเล็กนะฮะแต่ก็ยังมีสมองขนาดใหญ่ซึ่งมีความเฉลียวฉลาดสามารถประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆสำหรับการดำรงชีพรวมไปถึงยังรู้จักการเขียนภาพต่างๆอีกด้วยแหละครับและก็พัฒนาการของมนุษย์ก็เปลี่ยนมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งหน้าตาของแต่ละคนนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปมีความคิดมีอารมณ์มีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือห้าวิวัฒนาการของมนุษย์ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ